ค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศกรคุณเกตครับ ชื่อเล่นชื่อซีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยพัฒน์จินดาฟอง ชื่อเล่นชื่อใบปอค่ะ
ครับผมธนาวุฒิจันทร์ครบครับชื่อเล่นชื่อบอยครับอยู่ปีสามครับคณะแพทย์ครับ
พี่บอยมีแรงบันดาลใจอะไรในการเรียนแพทย์ไหมคะ
สำหรับการเรียนแพทย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของพี่นะก็คือเราเคยไหมว่าแบบว่าเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเห็นอุบัติเหตุข้างหน้าเนี้ย
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่า ถ้าตอนนั้นอ่ะมันมีคนอยู่หรือว่ามีกู้ชีพช่วยอ่ะเราจะไม่รู้สึกอะไรแต่เมื่อใดก็ตามที่ตอนนั้นมันมีแค่เราคนเดียวที่ช่วยเขาได้เนี่ยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความรู้มากพอที่จะช่วยได้เนี่ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะพี่เป็นคนที่มีความรู้มากพอที่จะเข้าลงไปช่วยเขาได้เนี่ยมันน่าจะดีเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยคือแรงบันดาลใจที่เราจะมาเรียน เพราะว่าเราอยาก มีโอกาสหรือว่ามีความสามารถในการช่วยเหลือคนที่กำลังแบบ มันเป็นวินาทีชีวิตได้พี่ก็เลยอยากเรียนหมอ
ก็พี่บอยครับพี่ตอนที่พี่เข้ามาเรียนคณะแพทย์เนี่ยครับพี่ต้องสอบอะไรบ้างครับแล้วก็
อืม
มีวิธีการเตรียมตัวในการอ่านหนังสือยังไงครับพี่ครับ
อ๋อคือตอนนี้พี่อยู่ปีสามแล้วเนาะ
ครับ
คือตอนระบบที่พี่เข้าอ่ะสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนดีเมื่อก่อนมันจะเป็น
ครับ
GAT PAT ใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็น A level แล้ว
ครับ
แต่ว่าคิดว่ามันไม่แตกต่างกันเพราะว่าเนื้อหาวิชาที่เราเรียนเนี่ยก็คงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าในเนื้อหาเนาะเมื่อก่อนเราจะสอบกสพทสอบ
ครับ
GAT สอบ PAT หนึ่ง PAT สองใช่ไหม
ครับ
ก็ให้มันได้มากกว่าเกณฑ์แล้วก็เอาคะแนนที่เยอะที่สุดแล้วก็เข้ามาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น A level ใช่ไหม แต่ว่าเนื้อหาหลักๆเลยมันก็จะเป็นพวกคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะอังกฤษอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ส่วนการเตรียมตัวนี่มองว่าการ manage เวลาในการอ่านหนังสือการวางแผนว่าสมมติของพี่โดยส่วนตัวเนาะพี่จะเตรียมเวลาประมาณ1ปี
ครับ ครับผม ครับ
สมมติเราจะดูปฏิทินแล้วว่าอ๋อประมาณช่วงมีนาที่เขาสอบกันใช่ไหมเราก็วางเลยว่าตั้งแต่เมษาจนถึงมีนาอีก1ปีเนี่ย
ครับ
พี่จะทำยังไงพี่ก็จะวางเลยว่าช่วงเดือนนี้ถึงเดือนเนี้ย พี่จะอ่านวิชาอะไรให้จบ อันนี้อันนี้อันนี้ไล่ไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วพอพี่อ่านจบทุกวิชาเนี่ยพี่จะตะลุยโจทย์ คือพี่จะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีในการตะลุยโจทย์อย่างเดียว ใช่ตะลุยโจทย์พอเหลือประมาณสัก3 เดือน2 เดือนเนี่ยพี่จะจับเวลาแล้ว เราทำเหมือนจริงเลยว่าอ๋อถ้าเราจะสอบจริงโดยเวลา3 ชั่วโมงเนี่ยพี่ก็ปิดทุกอย่างเลยแล้วก็นั่งสอบจริงๆเพื่อให้รู้พอเราสอบจริงๆกับเวลาที่เราจับเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเรามีข้อเสียตรงไหนจุดบอดตรงไหน เพราะว่าความกดดันความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาเออดังนั้นถ้าเราซ้อมบ่อยๆเนี่ยพอเราเข้าห้องสอบเนี่ยเราจะไม่เก่งเราจะ manage เวลาได้
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็ต้องแม่นด้วยว่าเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยคือพี่ไม่ได้เป็นคนเก่งเนาะพี่ก็เลยไม่รู้ว่า
ครับ
วิชาอะไรบ้างที่เราต้องได้พี่ก็ต้องมาดูว่าพี่ถนัดอะไรเก่งอะไรแล้วก็คิดว่าอะไรต้องเก็บอะไรเก็บได้ครึ่งหนึ่งอะไรต้องเก็บเต็มอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเมื่อเอามารวมทั้งหมดเนี่ย เออมันจะน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านและเข้ามาเรียนที่นี่ได้
ครับผม
เออก็เป็นประมาณนั้น
ครับ ครับ ก็จากที่ผมนะครับได้ฟังพี่บอยนะครับพูดเกี่ยวกับ วิธีในการเตรียมตัวอ่านหนังสือแล้วก็คะแนนที่ใช้ในการสอบครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมทีนี้ครับพี่บอยครับแล้วอย่างตอนที่พี่เข้ามาเรียนใน แพทย์คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วนะครับ
ใช่
มันมีความรู้สึกยังไงครับเหมือนว่าสังคมในนั้นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับพี่ครับ
อ๋อจริงๆสังคมแพทย์ถ้าแบบคนภายนอกอาจจะมองว่ามันน่าจะเครียดน่าจะกดดัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสังคมหรือว่าบรรยากาศในห้องเรียนมันสนุกมากเพราะว่า
ครับผม
ในคณะแพทย์เนี่ยเขาจะรับแค่ปีละ40คนเนาะของมอเราโดยจะแบ่งเป็นน้องม.6
ครับ
20 คน
ครับผม
และอีก20คนก็คือพี่ที่จบปริญญาตรีมาแล้ว
ครับ
สายวิทย์สุขภาพอีก20คนมาเรียนด้วยกันดังนั้นในห้องเราเนี่ยก็จะมีทั้งพี่เขาเรียกว่า ST เนาะก็คือพี่ที่จบปตรีมาแล้วมาเรียนด้วยกัน แล้วก็อีก20คนก็เป็นน้องม.6 ที่เรียนด้วยกัน พอความช่วงต่างของอายุเนี่ยพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะอยู่เหมือนพี่ดูแลน้องบางอย่างน้องก็จะดูแลพี่ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเรื่องความรู้มันอาจจะไม่ต่างกันมากมันจะช่วยเหลือกันแล้วก็บรรยากาศพอในห้องเรียนเนี่ยมันมีช่วงอายุที่แตกต่างกันมันเลยทำให้เราสนุก ช่วยเหลือกันเล่นกันเหมือนพี่เหมือนน้องอย่างเงี้ยดังนั้นบรรยากาศในห้องเรียนไม่เครียดเลยสนุกมากแต่ว่าเวลาเราเรียนเนี่ย แน่นอนแหละมันเนื้อหามันค่อนข้างเยอะเนาะ มันก็จะเครียดแต่ว่าเราจะแยกกันว่าช่วงที่เราเรียนน่ะทุกคนก็จะแบบจดอย่างเดียวเลยจดแล้วก็เรียนเพราะว่าอาจารย์หมอเขาจะพูดเร็ว
ครับ
เออเขาจะพูดจากการทำงานของเขาเนี่ยเราต้องจดจดจดเราจะ โอกาสที่เราจะหันไปคุยกับเพื่อนไม่มีเลยเพราะว่าถ้าเราหันไปคุยปุ๊บ
ครับ
มันจะหลุดเราจะตอบไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องแบบนั่งจดนั่งจดแต่อาจารย์ก็จะเข้าใจว่าพอเราจดไปสักพักหนึ่งอาจารย์จะดู reflect เด็กว่าเด็กไหวไหมถ้าไม่ไหวอาจารย์ก็อ่ะพัก5 นาที
ครับ
สักพักอ่ะเราก็มาต่อแต่การเรียนเราก็จะเรียนเป็นบล็อกเนาะ เรียนเป็นบล็อกก็คือว่าเรียนเป็นระบบระบบระบบเราไม่ได้เรียนเป็นเทอมเราก็จะเรียนเป็นบล็อก เข้าใจความบล็อกอยู่เนาะ
ครับครับผม
เข้าใจไหม อ่าใช่ นะพอเรียนเป็นบล็อกเสร็จปุ๊บมันก็ได้ relax ตรงที่ว่าสมมติระบบกระดูกอ่ะเราเรียนไป1 เดือนหรืออาจจะเรียน3 สัปดาห์เงี้ยเราสอบปุ๊บตัดเกรดเลยเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเราก็สามารถไป relax ได้
ครับ
พอขึ้นบล็อกใหม่แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะจบไปทีระบบทีระบบทีละระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
สนุก มา
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่บอยนะครับที่มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็